ผมมีทั้งหมด ห้า subset ที่เป็นธีมที่อยากจะแชร์ให้กับพี่ๆทุกท่านฟังวันนี้นะครับว่าเอ่อ ประเทศไทยเนี่ยควรจะต้องปรับตัวกันยังไงและโอกาสอยู่ที่ไหนนะครับ ธีมแรกก็คือคำว่า fragmented world นะครับโลกมันแตกเป็นเศษส่วนจริงๆนะครับ ที่อาจารย์สมชายพูดนะครับ ที่มันเกิด decoupling ระหว่างซ้ายกับขวาคือจีนกับกับ ยู เอส เนี่ย มันไม่ใช่แค่ซ้ายกับขวาอย่างเดียว มันมี global north กับ global south divide ด้วยซ้ายขวาบนล่างเลยนะครับ ข้างบนเนี่ย global north ก็คือคนที่ประเทศกลุ่มที่พัฒนาแล้วที่มีประชากรอยู่หนึ่งส่วนสามของโลกใช่ไหมครับ กลุ่มกลุ่มเนี้ย climate technology ก็ไปกระจุกตัวอยู่ที่ global north แล้วมันก็ไม่เกิด technology spillover มาที่ global south ที่มีประชากรสองในสามที่ใช้ชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ inequality เรื่องของ check size ที่เขียนเช็คเนี่ยจำนวนศูนย์ท้าย ท้ายเช็คเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน check size ก็ใหญ่กว่าใน global north เมื่อเทียบกับ global south เพราะฉะนั้น fragmentation เนี่ยมันเกิดทั้งซ้ายขวาบนล่างนะครับ แล้วฝั่งของ decoupling ของ ยู เอส กับจีนเนี่ย ที่เอ่ออาจารย์อาร์มบอกเนี่ยก็คือสุดท้ายจริงๆ จีนกับอเมริกายังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันนะครับมันมีการเชื่อมโยงกันเยอะมาก แต่ decoupling ที่จะเกิดคือจะเกิดที่เทคโนโลยีก่อนเป็นหลัก นะครับแต่เรื่องการเทรดเนี่ยเขายังซื้อขายกันค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดนอกจาก fragmentation ซ้ายขวาบนล่างเนี่ยมันเกิด decentralized manufacturing model คือตอนนี้เนี่ย จะเกิดการ แยกกลุ่มอุตสาหกรรมพวก manufacturing เนี่ยออกจากประเทศจีน นะครับเป็นตามกลุ่มก้อนต่างๆนะครับ ซึ่ง เอ่อการ แบ่งแยกครั้งนี้ครับ ที่ผู้นำทั่วโลกเขาพูดกันตอนนี้โจทย์หลักก็คือ นอกจาก democracy ที่มันแย่ลงเรื่อยๆ ในทั่วโลกนะครับแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยเรื่องของ trust ความเชื่อใจก็แย่ลงเรื่อยๆทั่วโลก แล้วสิ่งที่ผู้นำทั่วโลกกำลังคุยกันตอนนี้ อย่างปีนี้ของการประชุมที่ดาวอสเลยคือ rebuilding trust ใช่ไหมครับเราจะเอาความเชื่อใจเนี่ยกลับมายังไง trust ในองค์กร trust ในประเทศ trust ใน partner ต่างๆ มัน มัน eroded มันมันแย่ลงไปหมดเลย ฝั่งที่เป็นเอ่อ head of state ของสวิตเซอร์แลนด์เขาก็บอกว่า เราต้องทำอยู่สองสามอย่าง อย่างแรกคือ ยู เอ็น ที่เป็น neutral ground ที่เป็นแพลตฟอร์มสำหรับ communication เนี่ยจะต้อง strengthen แปลว่าอำนาจของ ยู เอ็น ตัวกลางเนี่ยจะแข็งจะแข็งแรงขึ้นแล้วหลังจากนี้ เพื่อที่จะเป็น bridge เป็นแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะให้คนเนี่ยสามารถที่จะมี communication มี dialogue เพราะฉะนั้น power ของ ยู เอ็น ก็จะต้องมากขึ้นนะครับอันที่หนึ่ง อย่างที่สองที่ head of state เขาพูดเนี่ยก็คือ อาพวก treaty หรือ charter จะต้องศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีการมี revise treaty หรือ charter ใหม่ที่ทำให้มันศักดิ์สิทธิ์มากขึ้น นะครับ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยคือมันจะมีการ พูดคุยกัน global dialogue เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลย เพื่อที่จะดึงความเชื่อมั่นความเชื่อใจเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ซึ่งพอโลกมันแตกเป็นเศษส่วนเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ หลังจากปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปีนี้ก็เป็นปีนี้พอดี หลังจากปีนี้นะครับ อาเซียนเราจะเข้าสู่ยุคทองคำเลย เม็ดเงินจะไหลเข้ามาในทวีปเราเนี่ยเยอะกว่ารุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย คุณพ่อคุณแม่ที่เราเคยประสบมา เม็ดเงินจะไหลเข้ามาในโซนของพวกเราเป็นพิเศษ และอยากจะบอกความลับอันหนึงก็คือภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ อาเซียนจะมีคล้ายๆ treaty อันใหม่ ที่เรียกว่า Digital Economy Agreement Integration Agreement นะครับ จะเสร็จสิ้นกำลังล่าลายเซ็นอยู่นะครับ สุดท้ายเนี่ยอาเซียนจะเป็นเหมือน One ASEAN Strong คล้ายๆ European Integration ในยุคนั้น แต่จะเริ่มฝั่งของ Digital Economy Integration ก่อนนะครับ ซึ่งถามว่าถ้ามันสำคัญยังไง บอกเลยครับว่าสำคัญมาก เพราะว่า นายกรัฐมนตรีลีเซียงครับที่เขาไปพูดที่ opening remarks เขาบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจดิจิทัลของจีนขึ้นไปถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของเขาแล้วเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่ สอง เกือบจะเป็นที่ หนึ่ง ของโลกเนี่ยเกือบครึ่งหนึ่งมาจากเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วประเทศที่พัฒนาอย่างพวกเราเนี่ยยังไงก็ต้องเดินตามประเทศที่พัฒนาแล้ว เศรษฐกิจดิจิทัลมันจะมีแต่ต้องใหญ่ขึ้นมันไม่ได้มีจะจะเล็กลง พอชั่นของ จี ดี พี ของเราเนี่ยจะต้องมาจากเศรษฐกิจดิจิทัลมากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับทีนี้มันจะเกิดในยุคที่อาเซียนเนี่ยมันเกิดมี treaty อันใหม่ขึ้นมา ที่เรียกว่า Digital Economy Integration ในภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แล้วมันก็จะมีปัญหาอย่างเมื่อกี้ที่พูดว่าห่วงโซ่เนี่ยตกลงห่วงโซ่ที่มันจะตกมาที่อาเซียนเนี่ยจะเป็นห่วงโซ่ซ้ายหรือห่วงโซ่ขวาใช่ไหมครับ ปัญหาที่หนักกว่านั้นคือเรื่องของ standardization การที่เราจะมี one ASEAN strong ได้เนี่ย มันต้องมี infrastructure ที่มัน compatible ใช่ไหมครับ อย่าง internet connectivity เนี่ยมันทั่วอาเซียนหรือยังใช่ไหมครับ ที่เป็นสิ่งที่ผู้นำทั่วโลกในอาเซียนก็คุยกันตอนนี้ เรื่องของ infrastructure ของ ไอ ที ในบางประเทศที่มัน quality มันไม่ compatible แล้วมันจะ มันจะทำยังไงให้มัน form เป็น one region strong ได้ใช่ไหมครับ ซึ่งเรื่องของ standardization ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ import export กำลังจะต้องถูก revise ใหม่ custom clearance ต่างๆนะครับเพื่อที่จะให้เกิดจริงๆ มันจะเกิด สาม อย่างใน ASEAN integration ครั้งนี้ อันแรกคือ free flow of payments นะครับเหมือนที่เหมือนที่เราทำ PromptPay อย่างเงี้ยครับแต่อีกหน่อยจะเป็น PromptPay ทั่วอาเซียนเลยครับ ไม่ต้องเสีย ยี่สิบห้า บาท สามสิบห้า บาท เงินถึงทันที global instant frictionless ทันนะครับเป็น regional payment payment integration อย่างที่สองคือ free flow of goods and logistics แปลว่าไอ้พวก custom clearance พวกศุลกากร format language taxonomy regulation ที่ไม่ พูดคนละภาษาเนี่ยอีกหน่อยมันต้อง standardize ที่มันมันเดียวกัน จะทำให้อีกหน่อยการส่ง e-commerce อะไรต่างๆ logistics ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ส่งแค่ในประเทศแล้วแต่มันทั่วอาเซียนเลย นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง revise เรื่อง infrastructure เรื่องของ regulation ให้มันมี format เดียวกัน อย่างที่ สาม คือ free flow of people นะครับ ซึ่งอีกหน่อยเนี่ย talent การ movement ของคน มันจะเป็นเหมือน Schengen Visa ที่มาปุ๊บมันสามารถเดินทางได้ทั่วอาเซียนทั้งหมดเลย เพื่อที่จะ เตรียมพูดง่ายๆคือเตรียมขันตักน้ำเพราะว่าพวกเรารู้ว่าน้ำกำลังจะขึ้นละเม็ดเงินเนี่ยจะไหลเข้ามาในอาเซียนเยอะมาก ผมไปเจอทั้ง Temasek นะครับไปเจอทั้ง Andreessen Horowitz ทุกคนที่เป็นกองทุนใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยพูดตรงกันว่าตอนนี้เขากำลัง allocate budget มาที่ที่โซนของพวกเราเนี่ยไม่แพ้จีน ไม่แพ้ ยู เอส ไม่แพ้ยุโรปนะครับในอดีตเลย แล้วจริงๆอาเซียนเนี่ยมีดีหลายอย่างนะครับเขาไม่ได้มองแค่บอกว่า labor cost เราถูกกว่าที่อื่น Ray Dalio อะไรเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยตอนนี้เขาเลือกเขาเป็น Ocean Expert แล้ว Ray Dalio ใช่ไหมครับซึ่งคนนี้เป็นคนที่เห็นอนาคตในอย่างน้อย สิบ ปีก่อนคนทั่วไปจะเห็นใช่ไหมครับซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยในอาเซียนเนี่ยเรามี rich natural resource ที่ค่อนข้างเยอะมากๆ ที่มันยังไม่ได้ถูก exploit ใช่ไหมครับในอาเซียนเนี่ยทั้งอินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์อายุเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีอายุแรงแรงคนทำงานใช่ไหมครับซึ่งก็มีแรงกำลังทำงานกันเป็นคนรุ่นใหม่ทั้งหมดใช่ไหมครับแล้วก็เป็น area ที่ไม่ทะเลาะกันนะครับซึ่งมันก็เลยจะเกิดเป็น coalition ในอาเซียนขึ้นมานะครับทีนี้ในฝั่งของ surface เนี่ยก็บอกว่าเราต้องเป็น one ASEAN strong เราต้องมี treaty เพื่อที่จะเตรียมขันตักน้ำตักน้ำก็ได้เต็มที่ห้ามทะเลาะกันเดี๋ยวอดอดกินกันหมดเพราะนักลงทุนไม่ชอบความไม่มั่นคง แต่ข้างหลังบ้านเนี่ยมันมีความรู้สึกถึงแรงการแข่งขันกันอยู่ใช่ไหมครับซึ่งฟิลิปปินส์นี่ชัดเจนมากเลยคือดู competitive สุดเลยในเวทีที่เขาพูดเนี่ยพูดตลอดว่าเขาต้องเป็น hub ของ digital economy hub ให้ได้นะครับซึ่งฝั่งของอินโดนีเซียเขาก็บอกว่าเขาจะต้องเป็น sustainability hub ของอาเซียนให้ได้ ทุกคนอยากจะเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียนหมดเลยครับไข่แดงในไข่ขาว ในครั้งนี้ที่เม็ดที่น้ำมันจะขึ้นมาสูงเยอะมากเนี่ยเข้ามาในทวีปของพวกเรานะครับแล้วเหตุผลว่าทำไมฟิลิปปินส์อยากจะเป็น hub ของดิจิทัลอินโดนีเซียอยากจะเป็น hub ของ sustainability เนี่ยในเวทีโลกผู้นำพูดหมดเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรอะไรก็แล้วแต่หรือประเทศอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าณวันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องดิจิทัลหรือพูดถึงเรื่อง green เนี่ยอีก สิบ ปีชื่อเนี้ยจะจะไม่อยู่ในบนโลกใบนี้แล้ว จะไม่ relevant อีกต่อไป ไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือจะเป็นองค์กร เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะมาใหญ่มาก ๆ เลยคือคำว่า digital and green revolution ที่มันจะมาครั้งนี้นะครับในเรื่องของเรื่องของ green เนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ตอนแรกที่ผมบอกว่าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยขึ้นเป็น สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของจีนใช่ไหมครับ Green นี่ Green Transition นี่ยิ่ง disruptive กว่าดิจิทัลอีก อันนี้เป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างเป็นห่วงมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าอีกหน่อยเนี่ยมันจะถูกกฎใหม่ของโลกธุรกิจเนี่ยบังคับให้ทุกคนต้องเล่นตามกฎเกมอันนี้ แล้วถ้าเราปรับตัวไม่ได้เนี่ยอาจจะแพ้การเล่นเกมครั้งนี้นะครับเพราะว่าการที่จะขับเคลื่อน Green Transition ครั้งนี้เนี่ยมันมันถึงจุดที่มันเกือบจะสายเกินแก้แล้วนะครับ หลาย ๆ คนเริ่มพูดถึง climate adaptation ไปแล้วด้วยซ้ำมันบางเรื่องมัน beyond point of return ซึ่งเขาบอกว่าการที่เราจะแก้ไขเรื่องของ green energy transition อะไรได้จริง ๆ เนี่ยเราต้องลงทุนนะครับอย่างน้อย ห้า trillion ต่อปี จนถึงปี สองพันห้าสิบ ห้าพูดง่ายๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของโลกใช่ไหมครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยมันทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วเม็ดเงินที่จะไม่ถูก occupy ที่อยากจะใช้ได้จริงๆเนี่ยมันคือ institutional money คือเงินสถาบันที่จะไหลเข้ามา เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เนี่ยตัวที่จะกำหนดคุณและโทษเนี่ยมันคือเงินเลยนะครับ อย่างเช่น ถ้า supply chain ประเทศเรายังไม่เป็นสีเขียว import export ไม่ได้แล้ว ถ้า supply chain ของเรายังไม่เป็นสีเขียวนะครับตลาดหลักทรัพย์ก็อาจจะเข้าตลาดไม่ได้ หรืออาจจะต้องมี emission report นะครับ อย่างยกตัวอย่างอย่างตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับ ตั้งแต่มกราคมปีนี้เขาก็บอกว่าเขาต้องมี emission report มี สาม เฟส เฟสแรกคือ report ตัวเอง บริษัทที่อยู่ในตลาด เฟสที่สามเนี่ยลงไปถึงบริษัทนอกตลาดด้วยซ้ำไป ที่เป็นคู่ค้า บี ทู บี ว่าเขายังทำ supply chain แบบเก่าๆ ยังทำลายโลกอยู่หรือเปล่า ใช่ไหมครับ เรื่องของ green finance ที่ที่อีกหน่อยแบงก์ต่างๆ ปล่อยกู้ไม่ได้แล้ว เรื่องของกองทุนต่างๆ ที่ถือหุ้นไม่ได้แล้ว ภายในปี สองพันสามสิบ BlackRock ก็ประกาศชัดเจนเป็นกองทุนที่ใหญ่มากๆ พวกนี้มันจะเกิด first degree second degree pressure ลงมาเรื่อยๆ ให้ทุกคนเนี่ยจะต้องเปลี่ยนให้ได้ เพื่อที่จะ transition ไปให้เป็น digital and green supply chain ที่จะต้องเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งอย่างสุดท้ายเนี่ยที่จะมี impact ค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องของ human capital หรือ future of jobs เรื่องของคน โดยเฉพาะเรื่องการมาของ เอ ไอ เขาบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย เอ ไอ เป็นเป็นปีแห่งการทดลองเล่น ทุกคนเริ่มใช้ ChatGPT เป็นกันทั้งหมดทั่วโลก แต่ปีนี้เป็นปีจริง ๆ แล้วเป็นปี serious แล้วของ productivity gain ที่มันจะมาจาก เอ ไอ ใช่ไหมครับ แล้ว future of jobs เนี่ยจะเปลี่ยนไปเขาเขาลงไป break down ถึงขนาดที่ว่าอาชีพคืออะไร ความหมายของอาชีพคืออะไร เขาก็บอกว่าอาชีพเนี่ยมันคือ a bunch of task a bundle of tasks สมมติ job description บอกต้องทำสิบอย่าง แล้วมันก็จะมีคำว่า automation กับคำว่า augmentation ที่อีกหน่อยคงจะได้ยินกันมากขึ้น ที่ เอ ไอ มันจะมามี impact กันทั้งสองฝั่ง สมมติ สี่ อย่างใน สิบ อย่างของ job description ของเราเนี่ยสามารถ automate ได้แล้วเนี่ยครับมันก็อาจจะใช้สามารถที่จะใช้ เอ ไอ ในการ automate นะครับแล้วอาชีพที่จะกระทบเยอะที่สุดหลังจากนี้คือ white collar ไม่ใช่ blue collar ช่วง industrial revolution ยุคที่แล้วเนี่ย blue collar อาจจะโดนกระทบเยอะเพราะ machine มันยกของได้หนักกว่าคน แต่ยุคนี้เนี่ยอาชีพที่จะจะโดนกระทบเยอะกว่าคือ white collar ทางกลับกันครับ blue collar จะได้อาชีพจะเป็นกลุ่มคนที่ได้ประโยชน์แล้วก็ได้รายได้เพิ่มขึ้นจากการเอา เอ ไอ มา leverage brain power มากยิ่งขึ้น สมมติ สี่ ใน สิบ อย่างของ white collar ที่ถูก automate ไปเนี่ยมันจะเกิดอาชีพใหม่โดยตรงที่ว่าไอ้หกอย่างที่อาจจะ automate ไม่ได้เนี่ยนะครับมันจะไปถูก bundle กับอีกอาชีพหนึ่งที่เรียง job description อีก สิบ อย่างเหมือนกันอีกอีกอีกอาชีพหนึ่งเนี่ยอาจจะถูก automate ไปละห้าอย่าง เขาจะ bundle ไอ้หกอย่างที่ automate ไม่ได้กับบวกอีก ห้า อย่างของอีกคนหนึ่งมารวมกันเป็นอีก job job occupation อันหนึ่ง แบบใหม่ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วที่เหลือเนี่ยก็อาจจะถูก automate ไปอีกฝั่งหนึ่ง มันจะถูก break down เป็น single task ลงมา แล้วก็อาจจะฟอร์มเป็นอาชีพใหม่ขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ ในเรื่องของ augmentation คือมันไม่ได้ถูกมามาแทนที่คนแล้ว แต่มันจะทำให้เราเป็นซูเปอร์แมนคือเอาเอาเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อที่จะเพิ่ม productivity ของของคน โดยเฉพาะระดับของ blue collar layer เนี่ยนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าจริง ๆ ปีนี้เนี่ยให้เตรียมใจไว้ได้เลยว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของ job transition ขึ้นละมากขึ้นมหาศาลนะครับ คน tech company เริ่มที่จะลดคนใน area ต่างๆ ใน area ที่สามารถที่จะใช้ เอ ไอ เพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ใช่ไหมครับ ซึ่งสิ่งที่จะเกิดก่อนเนี่ยจริงๆ ถ้าความสามารถของเทคโนโลยีจริงๆเนี่ย automation ต้องเกิดก่อน แต่ในความเป็นจริงเขาบอกว่าในความในภาคปฏิบัติเนี่ยฝั่งของ augmentation เนี่ยมันน่าจะเกิดก่อน automation นะครับก็คือคนอาจจะไม่ได้ถูกตกงานทันที แต่อาจจะมาถูกใช้ เอ ไอ มาเพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพความสามารถของเราก่อน เพราะว่าถ้าในความเป็นจริงบอกพนักงานว่าบอกสมมติบอก call center ว่าทุกคน เอ ไอ จะมาแทนที่คุณแล้ว ทุกคนจะตกงานกันหมดเนี่ยมันจะเกิดแรงต้านเยอะมากเลย มันจะคนจะไม่มีทางใช้ เอ ไอ เพราะเขารู้ว่าเขาจะ impact ต่อชีวิตของเขา แต่ถ้าผู้ประกอบการเจ้าของบริษัทไปพูดอีกมุมหนึ่งว่าพอ เอ ไอ มาเนี่ยมันจะมา augment นะครับมันจะมา augment ทำให้ลูกค้าที่คุณพูดคุยอยู่ด้วยเนี่ย happy ขึ้นทุกวันใช่ไหมครับบริการลูกค้าได้ดีขึ้นทำให้คุณมีเวลาว่างไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นเนี่ยมันจะมี tendency ที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยกล้าที่จะรับ เอ ไอ เข้ามามากขึ้น เขาก็เลยบอกว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเรื่องของ job description ต่างๆเนี่ยมันอาจจะมาฝั่งของ augmentation ก่อน แล้วค่อยจะเป็นฝั่งของ automation นะครับเรื่องของกฎข้ามประเทศเนี่ยพวก ดับเบิลยู ที โอ อะไรพวกนี้ครับกำลังจะต้องเปลี่ยนไปหมดหมดใน charter ใน treaty ใหม่เนี่ยเพราะว่าเรื่องของ data ที่มันมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ ในยุคที่เขาบอกว่าเนี่ย เอ ไอ จะมีความสำคัญไม่แพ้กับอินเทอร์เน็ตในยุคที่แล้วเลยนะครับ cross border data flows guardrails red stop ที่เราจะต้องมี dialogue ในการคุยกันทั่วโลกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย values ที่เป็น common values ของมนุษย์ที่ต้องดีไซน์เข้ามาใน เอ ไอ ใช่ไหมครับ guardrail อันไหนที่มันควรจะ stop red stop อยู่ตรงไหนเนี่ยมันควรจะมี consensus เพื่อที่จะดีไซน์เข้าไปนะครับซึ่งถ้าแล้วก็สุดท้ายสรุปก็คือสองสามปีที่ผ่านมาเขาก็บอกว่าเป็นยุคที่ต้องขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าเงินเฟ้อมันสูงใช่ไหมครับแต่หลังจาก สองพันยี่สิบสี่ เป็นต้นไปเนี่ยนะครับเขาน่าจะเริ่มกลับมาอัดฉีดเงินนะครับเศรษฐกิจน่าจะกลับมาขึ้นมาเข้ามาคึกคักใหม่ แต่จะไม่คึกคักเท่ากันทั่วโลก เม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาเนี่ยจะไม่เท่ากันทั่วโลก นะครับอาเซียนเนี่ยจะเข้าสู่ยุคทองคำหลังจากนั้น นะครับ ก็สรุปคร่าวๆก็คือถ้าให้พี่ๆทุกท่านเห็นภาพใหญ่นะครับ ตอนนี้โลกของเราไม่เหมือนเดิมนะครับ โลกของเราอยู่ในยุคที่มันแตกเป็นเศษส่วน ซ้ายขวา จีน ยู เอส ใช่ไหมครับ แล้วก็บวกกับบนล่าง global north global south ที่ climate technology ก็ไปกระจุกอยู่ข้างบน check size opportunity ก็ไม่เท่ากัน ใช่ไหมครับ เรื่องของคำว่า green สำคัญมาก เรื่องของคำว่าดิจิทัลสำคัญมาก เขาพูดกันในเวทีโลกเลยว่าถ้าวันนี้ประเทศไหนไม่พูดคำว่าดิจิทัลหรือ green ถ้าวันนี้บริษัทไหนไม่พูดคำว่าดิจิทัลหรือ green บริษัทนั้นหรือประเทศนั้นจะไม่มีชื่ออยู่บนโลกใบนี้ในอีก สิบ ปีข้างหน้า ขนาดนั้นเลย นะครับ แล้วมันก็จะเกิดในเรื่องของการ decentralize เรื่องของ supply chain นะครับ แล้วก็จะเกิด integration เป็นกลุ่มก้อนมากขึ้น โดยเฉพาะอาเซียนเนี่ยจะเข้าสู่ยุคทองคำ ที่เรากำลังจะมีเป็น treaty ของเรา แล้วเราจะเริ่มจากกลุ่มของ digital economy ก่อนที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วเรื่องของ talent ที่จะต้องปรับตัวในโลกที่มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องของ human capital ที่เปลี่ยนไป เรื่องของ skill set เรื่องของ job opportunity ที่จะเปลี่ยนไปหลังจากนี้นะครับ
คุณท็อปได้ให้ภาพที่สำหรับรุ่นที่ไม่ใช่ digital native นี่อาจจะฟังดู น่ากลัวเล็กน้อย แต่ว่านี่คือโลกที่จะเกิดขึ้น ขอสั้นๆว่าอะไรคือ concern ในภาพ sub-theme ที่คุณท็อปได้กล่าวถึงเนี่ยอะไรจะเป็น concern สำหรับประเทศไทย ในเรื่องของนโยบายค่ะ
คือต้องถ้าให้พูดถ้าให้แชร์ตามตรงนะครับประเทศไทยเราเล็กเกินไปที่จะเป็นประเทศที่กำหนดกฎของโลกอนาคต ว่าโลกควรจะเดินไปในทิศทางไหน เราส่วนใหญ่ก็เข้าไปได้แค่ไปฟัง แล้วก็ไปรีบ จดว่าโลกกำลังจะเดินไปในทิศทางไหนเนี่ยแล้วก็รีบกลับมาปรับเปลี่ยน นะครับคว้าโอกาส นะครับเข้าประเทศไทยให้มากที่สุด สิ่งที่ผมกลัวก็คือกลัว เตรียมขันตักน้ำกันไม่เป็น แล้ว นานๆทีครับน้ำจะขึ้นขนาดนี้ที่ขึ้นมาในอาเซียนขนาดนี้นะแล้วผมกลัวว่าเราจะไม่เตรียมขันตักน้ำณวันนี้แล้วมันจะสายเกินไป
ค่ะ
นะครับขันตักน้ำในที่นี้คือเตรียมทั้ง human capital ใช่ไหมครับ digital green revolution นะครับ
ค่ะ
Infra- critical infrastructure ที่เราจะต้องเตรียม
ค่ะ
legal reform ต่างๆ ที่สามารถที่จะมี flexibility ที่เปลี่ยนไปพร้อมกับทางของโลกให้ได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับ เรื่องพวกนี้เราต้องหรือ dialogue แม้แต่ global dialogue เนี่ยเราเข้าไป connect กับชาวโลกน้อยมากใน สิบ ปีที่ผ่านมา
อือฮึ
ใช่ไหมครับ ซึ่งมันอยู่ในยุคที่เราต้อง rebuild trust แปลว่าเราต้องเข้าไปจอยเวทีโลกมากขึ้น
อือฮึ
นะครับ เข้าไปมีมี dialogue มีมี voice เป็นหนึ่งใน
ค่ะ
voice ของอาเซียนที่ ที่มากขึ้นหลังจากนี้ อันนี้คือการเตรียมขันตักน้ำทั้งหมดเลยที่เราต้องต้องเตรียมให้ทัน
ค่ะ
เอ่อข้อแรกคืออย่างที่ผมพูดไปตอนต้นนะครับ ที่ผู้นำโลกเขาพูดกันตอนนี้ คือถ้าประเทศไหนหรือบริษัทไหนไม่พูดคำว่าดิจิทัลหรือ green อีก สิบ ปีก็ไม่ต้องพูดถึง ชื่อนี้ก็จะหายไปจากโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นข้อแรกของประเทศไทยเลยนะครับ กระทรวงดิจิทัลต้องเป็นเกรด A ได้แล้วครับ ใช่ไหมครับอย่างแรกเลยสำคัญมาก ไม่อย่างนั้นอีก สิบ ปีประเทศไทยก็ไม่ relevant นะครับเหมือนกับที่ผู้นำโลกเขาพูด ซึ่ง ต้องมี สอง กระทรวงที่เป็นเกรด A ด่วนนะครับก็อันแรกคือกระทรวงดิจิทัล อันที่ สอง คือกระทรวง natural resource นะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยต้องเป็นเกรด A ได้แล้ว เพราะว่า Digital and Green Revolution มันจำง่ายๆ สามคำกลับบ้าน Digital and Green Revolution นะครับไม่อย่างนั้นถ้าไม่ท่องจำสามคำนี้ประเทศไทยก็จะไม่อยู่บนพื้นที่บนโลกอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับต้องเป็น สอง กระทรวงเกรด A ต้องเป็นตัวชูโรงที่นำขันนำขันตักน้ำอันเนี้ยเข้าประเทศตักโอกาสเข้าประเทศนะครับอย่างที่ สอง คือเรื่องของ legal reform นะครับ rules of law มันต้องดีได้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ ease of doing business เนี่ยมันต้องดีมากๆนะครับซึ่งเขาแข่งขันกันน่ากลัวจริงๆครับ ผมไปที่ดาวอสเนี่ยผมไปเจอกับ Prime Minister bilateral meeting เขาเขาดึงตัวอย่างกับดึงตัวนักฟุตบอลนะครับเข้าประเทศเขาครับธุรกิจไหนนักธุรกิจไหนธุรกิจไหนน่าน่าน่าสนใจนี่เขาแทบจะเปลี่ยนกฎหมาย facilitate ทุกอย่างขอให้เข้าประเทศเขาเถอะใช่ไหมครับเขาแข่งขันกันดุเดือดดุเดือดมากๆ เพราะฉะนั้นเรื่องของ ease of doing business ในเมืองไทยต้องแก้ด่วนทำยังไงก็ได้ให้เปิดบริษัทให้ง่ายนะครับทำยังไงก็ได้ให้การลงนักลงทุนเนี่ยหอมหวานอยากจะมาประเทศไทยกัน talent เก่งอยากจะเข้าประเทศไทยใช่ไหมครับเรื่องของ legal reform จะทำยังไงให้พวก legacy law กฎหมายต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนให้ทันกับโลกที่มันคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ แล้ว มันคือ internet century มันไม่ใช่ยุคอดีตที่เราโตมามันคนโลกมันคนละใบไปแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพวก legacy law พวกนี้มันต้องหรือ rules of law ที่มันไม่ไม่ fair ไม่เน้น connection you know who อะไรพวกนี้มันต้องเปลี่ยนได้แล้ว ไม่อย่างนั้นไม่มี transparency ไม่มี governance ดีเนี่ยตลาดหุ้นก็เละใช่ไหมครับนักลงทุนความเชื่อใจก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอย่างที่สองพวกนี้มันเรื่องเรื่องเรื่อง legal reform ease of doing business แล้วก็ rules of law ต้องต้องแก้นะครับ อย่างที่ สาม คือเรื่องของ human capital แล้วก็ critical infrastructure นะครับต้องพัฒนาคนด่วนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเมืองไทยทุกอย่างดีแค่ไหน แต่ถ้าคนทำงานไม่เป็นเม็ดเงินก็ไม่เข้าไทยนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ในยุคที่โลกมันก้าวกระโดดเลยครับการมาของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ สี่ ครั้งนี้ครับเพราะฉะนั้น skill set ของคนเนี่ยไม่ใช่แค่สอนเด็กนักศึกษาที่จะจบใหม่มาทำงานไม่ใช่นะครับ คนทั้งประเทศเลยครับครั้งนี้เขาบอกแค่แค่อีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของความสามารถพวกเราทุกคนจะใช้ไม่ได้แล้ว เกือบครึ่งหนึ่งของความสามารถพวกเราจะใช้ไม่ได้ในแค่ ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยครึ่งหนึ่ง ห้าสิบ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่จะต้อง re skill up skill คนทั้งประเทศนะครับ human capital และการที่จะทำงี้ได้โดยที่มี economy of scale เนี่ยมันจะต้องมีพวก critical infrastructure ที่พร้อมครับไม่ว่าจะเป็น internet connectivity digital ไอ ดี พวกนี้มันควรจะต้องเป็น public goods เหมือนแสงไฟบนท้องถนนที่ไม่ต้องใช้เงินจ่ายครับที่ทุกคนต้องเข้าถึงได้แล้ว ที่ต้องมี basic infrastructure ที่พร้อม ที่รัฐบาลจะต้องลงทุนให้นะครับน่าจะต้องเป็น สาม เรื่องที่จะต้องเตรียมมี สาม อย่างครับ free flow of payments นะครับที่การโอนเงินจะทั่วอาเซียนแล้วครับเหมือนกับ PromptPay อย่างเงี้ยครับ อันที่ สอง คือ free flow of goods and law services ก็คือพวก logistics อะครับ พวก import export ศุลกากรอย่างเงี้ยครับ มันจะทำให้เราสามารถส่ง delivery ได้ทั่วอาเซียนแล้ว ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยอย่างเดียว อย่างที่ สาม คือ free flow of people นะครับก็คือการเดินทางของคน talent ต่างๆ จะเหมือนกับ Schengen Eurozone ที่มีเป็น one passport one visa อย่างเงี้ยครับทำให้การเข้าออกของ talent มันไหลลื่นได้ครับผมมองในมุมของ implementation ของ soft power ครับ
ค่ะ
ว่าเราจะทำยังไงให้มัน keyword คือ scale มันมัน scalable
ค่ะ
นะครับแล้วหนึ่งใน session ที่ปีนี้ผมขนลุกเลยที่ที่เพิ่งกลับมาเนี่ยคือเข้าไปใน global เขาเรียกว่า global collaborative village พอเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกคนเขาให้ใส่แว่นตานะครับ วี อาร์ ครับแว่นแว่นตา Metaverse นะครับแล้วเขาก็จัดประชุมกันจริง ๆ ในโลกของ Metaverse แล้วผมเข้าไปเนี่ยผมก็เป็นหนึ่งในอวตารเลยครับ แล้วมันก็จะmimic การแบบพฤติกรรมของเราหมดเลย แล้วทุกคนก็จะไปยืนอยู่ในห้องจริง ๆ ปรากฏว่าสิ่งที่ผมขนลุกคือมันมันมีความกดดันเหมือนแล้วแล้วก็มีความเกรงใจเหมือนกับโลกความเป็นจริงเลย คือผมก็เพิ่งเข้าไปครั้งแรกผมก็อยากจะไปเดินเล่นเดินนู่นเดินนี่ แต่ทุกคนกำลังยืนประชุมกันอยู่ ยืนเป็นวงกลมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ฟังคนตรงกลางพูดอยู่ ผมยังมีความเกรงใจว่าผมไปกวนเขาหรือเปล่า ถ้าไปเดินเล่นในห้องในดิจิตอลเนี่ย มันมีมันมี social pressure เหมือนความเป็นจริงอะไรหมดทุกอย่าง แล้วก็มันเป็นอะไรที่มัน scalable ได้จริง ผมเห็นภาพเลยว่านี่คืออนาคตของการประชุม อนาคตของการประชุมในบริษัท อนาคตของการจัด conference อยากจะแชร์ก็คือ Metaverse เนี่ยมันไม่ใช่ hype แต่มันคืออนาคตจริงๆนะครับตอนนี้
ค่ะ
Apple Pro Vision Pro ก็เริ่มที่จะ ship ส่งออกทั่วโลกแล้วใช่ไหมครับซึ่งไม่อยากให้มองข้ามอันนี้ คือเมืองไทยเรากำลังจะ growth hack growth hack soft power ในยุค สี่จุดศูนย์ Fourth Industrial Revolution ขณะที่เกาหลีใต้เขา growth hack soft power ในยุคที่แล้ว Industrial Revolution มาใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ควรทำสิ่งที่มันดีในยุคที่เกาหลีใต้เขาทำแล้วมัน work แต่สิ่งที่ผมอยากจะ add เพิ่มเติมคือในฝั่งของ scalability ของของการลงมือทำจริง ๆ ของ soft power เนี่ยครับ
ค่ะ
ลองคิดภาพว่าถ้าอาเซียน integration ในยุคนี้ที่เรากำลังกำลังจะ integrate กันในอาเซียนเนี่ยเมื่อเทียบกับ European integration ในยุคนั้นที่เทคโนโลยีเขายังไม่ใช่เทียบกับยุคนี้มันไม่ advanced เท่าเนี่ย มันก็จะมีข้อผิดพลาดที่ European integration เขาทำแล้วเราสามารถที่จะ leapfrog ข้อผิดพลาดของฝั่งของ European integration ให้ อาเซียน integration มันไม่ผิดพลาดซ้ำเหมือนกับยุคนั้น เพราะเรา integrate ในยุคที่เทคโนโลยีมัน advanced มหาศาล เช่นเดียวกันถ้าเรามอง apply logic เดียวกันกับ soft power ครับการที่เราจะ apply soft power แล้วมันมี scale scalability ได้เนี่ยอย่าอย่าลืมฝั่งของ digital twin
ค่ะ
นะครับ Metaverse มัน here to stay มันไม่ใช่ hype แน่นอน แล้วมันมันมีโลกความเป็นจริงมาก ๆ เลยไอ้ digital twin อันเนี้ยผมคิดว่าถ้าเราสามารถที่จะอย่าลืมโลกดิจิทัลควบคู่ไปด้วยเนี่ยเราสามารถที่จะสร้าง digital twin ของ soft power ได้เนี่ยมันจะเป็น growth hacking ใหม่ที่เกาหลีใต้ไม่เคยทำในในอดีต และ impact มันจะมากกว่าเกาหลีใต้ทำอย่างมหาศาลเลย โดยการ leverage technology ตัวเนี้ยเข้ามาช่วยนะครับเพื่อที่จะ
ค่ะ
achieve scale หรือ impact ของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ